จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะ จะพาพี่น้องหากินเด้อจ้ามื้อนี้เสาร์วันเสาร์ค่ะ ยามบางลั่นค่ะมื้อนี้ มีบ่ พอมี จ้าพี่น้องมื้อนี้ใส่หาบังค่ะได้สองจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งค่ะว่าได้หน่อยได้หลายจ้า จ้าพี่น้อง
สายพูดบ่มีหยังสายพูด
นี่ มาลุ้นบังที่หนึ่งกันจ้า มื้อนี้ได้สองค่ะ อู้บักใหญ่ อู้หูอู้หู โอ้โอ้โอ้ออกออกออก อ้าวได้ตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง หวยังอยู่บ่ เอายังอยู่ยังอยู่ สองค่ะนานหมานอยู่จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พาหาอยู่หากินนะจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวตอนบ่ายก็สิพาปลูกหญ้าแพงกวาลาจ้าพี่น้อง มาลุ่นบังที่สองจ้า หนึ่ง
เบิด
เบิดจอยอุ้ยใหญ่ใหญ่ อุ้ยลงสะลงสะ อุ้ย
สาเฮาอยู่ตัวใหญ่
โอ้โห อืมพี่น้อง ได้ตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่ค่ะ อีกบังหนึ่งได้สองโตโตกำลังพอดีงามๆจ้ะพี่น้อง จ้ะยับไปทางนี้ค่ะพี่น้องสิพาเบิ่งผลงาน ทั้งเบิดที่เฮาหาได้เลยค่ะ อันนี้ใส่สะสมไว้ ถาพี่น้องค่ะป่าวาสิมายามค่ะมันนี้ โอ้ยคือแนมบ่เห็นเนาะ มันขาหนามเนาะพี่น้องเนาะนี่อ่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมสองตัวบักใหญ่เอฟเอฟเลยจ้ะนี่ นี่เบิง เอาได้มาเมื่อวานค่ะนี่แบบใหญ่ นี่ก็ได้ นี่ นี่ ตัวนี้ที่ขาใหญ่แห้งนี่ ได้มาเมื่อวานค่ะขังไว้ พยายามพี่น้องค่ะ ไปตอนพี่น้อง โอ้พี่ big size ของเรานี่ โมแมนเด้อพี่น้องผู้ขาหลง ผู้ขาหลงถัง ถังมังหันนั้นได้มื้อนี้จ้ะ นี่นี่ตัวนี้ได้เมื่อวานค่ะนี่ big size ของเรา บิ๊กเบิ่ม แบบใหญ่เลยจ้ะนี่ พูน พูนพี่น้องเหลืองอุยหุยเลยพูน บิ๊กเบิ่มของเฮาพูน ใหญ่แห้งค่ะได้เมื่อวานนี่ อืมก็ได้หลายโตเยอะค่ะนี่ใส่อะไรสามมือแล้วค่ะขังไว้ก็กินไปน้ำแน่ เหลือซ้ำนี่ค่ะเอาไว้ตอนพี่น้อง พี่น้องสิมายามมือนี้จ้ะ นี่ค่ะ นี่คือผลงานค่ะพี่น้องค่ะ อ้าวหมานอยู่ค่ะพี่น้องจ้า หาอยู่หากินน้ำสาเลาะบ้านเลาะสวนเลาะฟาร์มนี่ละจ้ะ เอาเหยื่อใส่เดือนกับพ่นปวกคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้เขาใส่เหยื่อใส่เดือนกับพ่นปวกนะคะเป็นเหยื่อหล่อค่ะ นี่จ้ะโอ้มานมาน อ่าสำนีนะจ้าพี่น้องค่ะเมื่อนี้กับบ่มีหยังหลายค่ะวันหยุดค่ะหาอยู่หากินค่ะ ก็ขั้นมัก บรรยากาศบ้านๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อจ้ามื้อหน้าสิพาหากินอีกค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้องปลูกแพงกอลาค่ะมื้อนี้ไถไว้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ ไถไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเจอกันในช่วงบ่ายค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ